สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง Roung264 channel ก็จะมาคุยกันในเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องรับขันคนทรง รับขันรับกระถางธูปเพื่อทำหน้าที่เป็นตัวกลางเพื่อสื่อสาร หรือร่างทรงคนทรงนั่นเองนะคะ การรับขันรับกระถางธูปเพื่อทำหน้าที่เป็นตัวกลางหรือร่างทรงคนทรง การรับขันคือการเปิดประตูให้เทพองค์นั้นๆเข้ามาสู่ตัวเรา เพื่อใช้กายของเราปฏิบัติภารกิจต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและกระทำแต่ความที่ดีงามนะคะ การรับขันเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของคนหลายๆภูมิภาค และหลากหลายเชื้อชาติตามแต่ถิ่นกำเนิด ซึ่งพิธีวิธีการนี้การรับขันนั้นจะขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น แต่ทุกความเชื่อจะสามารถอธิบายได้เหมือนกันคือ การยินยอมให้องค์เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผีปู่ย่า ผีเชื้อสาย หรืออื่นๆ สามารถใช้ร่างกายของผู้ที่ทำการรับขันแล้ว ในการเป็นตัวกลางเพื่อสื่อสารกับบุคคลอื่น เพื่อการบางอย่าง ซึ่งผู้ที่จะสามารถรับขันได้ เราจะเรียกกันว่าเป็นผู้ถูกเลือก เลือกให้เป็นตัวกลางเพื่อสื่อสาร ร่างทรง คนทรง หมอดู เจ้าแม่ เจ้าพ่อต่างๆ ก็จะผ่านการทำพิธีไหว้ครูรับขันครูมาก่อน และส่วนใหญ่ผู้ที่ถูกเลือก แล้วมักจะต้องยอมรับและปฏิบัติตามกฎระเบียบของเทพองค์นั้นๆ ที่ตนเองรับขันมา เชื่อว่าหลายคนคงเคยไปดูหมอดูตามสำนักต่างๆ หรือดูหมอกับร่างทรงกันมาบ้าง ซึ่งจะเห็นว่ามีบางสำนักจะให้เราเข้าไปรับขัน เพื่อให้หายจากโรคที่เป็น อยู่บ้าง หรือเพื่อให้เราสมความปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการบ้าง แต่เชื่อว่ายังมีคุณผู้อ่านอีกหลายท่านไม่รู้ว่า การพิธีรับขันคืออะไร ทำไมต้องรับขัน รับแล้วจะมีประโยชน์อะไรต่อชีวิตเราบ้าง วันนี้ คมชัดลึกออนไลน์นะคะ ซึ่งเราได้นำมาจะมากล่าวมาเล่าให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับ ทราบนะคะ ไปหาคำตอบกันเลยดีกว่านะคะ โดยคำว่าขันในทางศาสนานั้นเป็นส่วนหนึ่งของการที่เรานั้นแยกออกมาเป็น5กองคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งเรียกได้ว่าขันธ์ห้าหรือขันธ์ทั้งห้านั่นก็คือร่างกายกับจิตใจของเรานั่นเอง การรับขันครูหมายถึง การที่เราสร้างพันธสัญญา ยินยอมให้ผู้หนึ่งผู้ใด มีสิทธิ์ในขันธ์ห้าของเรา โดยมีสิทธิ์จะทำการใดกับเราก็ได้ ผ่านขันธ์ห้านี้ แม้แต่จะถ่ายกรรมชั่ว หรือการให้เรารับกรรมแทน ทั้งที่ไม่ใช่เวรกรรมของเรา แต่เกิดจากเรารับเวรกรรมแทนผู้อื่น พิธีการการรับขันคือการนำภาชนะพร้อมกับเครื่องบูชาต่างๆ เช่น ดอกไม้ ธูปเทียน ห่อด้วยใบตองหรือไม่ห่อ ตามที่ครูนั้นบอก ซึ่งก็แล้วแต่ว่าสำนักไหนนั้นจะต้องการแบบไหน ซึ่งโดยแต่ละพานนั้นจะมีเครื่องหมู่บูชาเหล่านี้เสมือนกับเป็นขันธ์ห้าของเรา เมื่อเรานำไปถวายให้ใครที่เราต้องการจะเป็นลูกศิษย์ เสมือนเป็นการบอกว่าเรานั้นมอบกายถวายชีวิตให้กับผู้นั้นแล้ว โดยทั่วไปนั้นการที่เราจะไปถวายตัวเป็นศิษย์ครูบาอาจารย์นั้นก็ต้องบอกเกี่ยวกับข้อห้าม ข้อกำหนดของแต่ละสำนักให้กับลูกศิษย์รับรู้ ทีนี้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าหากเรารับขันจากที่ใดก็ตาม เราต้องดูให้ดีว่าคนที่จะรับขันธ์ห้านั้น เป็นคนที่มีคุณธรรมหรือไม่ เพราะว่าคนที่แต่งชุดขาวแต่ไม่รักษาศีลก็มีอยู่มาก ถ้าหากว่าเราไปรับขันจากคนที่ไม่มีคุณธรรม เพราะเขาต้องการที่จะมีบริวารเอาไว้ และในขันนั้นก็อาจจะมีสิ่งที่เป็นอัปมงคล สิ่งซึ่งอาจจะนำพาความตกต่ำมาสู่ชีวิตของเราก็เป็นได้เช่นกันนะคะ แต่พิธีการรับขันร่างทรงแบบเฉพาะเจาะจงก็มีอยู่หลายแบบหลายกรณีเช่นกัน เชื่อกันว่าทุกคนที่เกิดมาจะมีเทพประจำตัว คอยปกป้องคุ้มครองรักษา ให้เราอยู่ดีมีสุข ไม่มีสิ่งชั่วร้ายมาทำอันตราย แต่ก็ใช่ว่าเทพทุกองค์จะต้องการที่จะทรงร่างของบุคคลทุกคน และการจะเป็นคนทรงหรือร่างทรงจะต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากเทพองค์นั้นๆ ให้ปฏิบัติตามภารกิจ หรือคำสั่งที่ได้รับเป็นสื่อกลางเพื่อการสื่อสารที่ถูกต้อง ใช่ว่าเมื่อรับขันทรงไปแล้วจะต้องเป็นร่างทรงเสมอไป เพราะในบางกรณีก็เป็นการรับตามธรรมเนียม เพื่อให้เทพองค์นั้นๆมาบูชาหรือสถิตอยู่กับตัวเรา แต่ไม่ได้ทรงก็ได้ แต่คนที่รับขันทรงมาแล้ว จะต้องการทำการบูชา ให้ความเคารพและกราบไหว้บูชา อาจจะมีการบริกรรมคาถาบางอย่างร่วมด้วย หรือของเซ่นไหว้ที่เฉพาะเจาะจง การรับขันจะมีทั้งแบบถูกเลือกและเป็นแบบสืบเชื้อสาย แบบสืบเชื้อสายก็จะเป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น บางครั้งอาจจะมีการข้ามรุ่นอยู่บ้างแต่ก็สามารถพบเห็นได้ หรือความเชื่อของท้องถิ่นที่ผู้ที่สืบสายเลือดทุกคนจะต้องรับขัน หรืออาจจะเพาะเจาะจงไปเลยว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เชื่อหรือไม่ว่าพิธีการรับขันก็ใช่ว่าจะเป็นผลดีเสมอไป บางครั้งคำว่ารับขันที่เข้าใจอาจจะเป็นอวิชชา หรือสิ่งชั่วร้ายก็มี แต่อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยเราก็มีความเชื่อในเรื่องของการทรงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายใด อาทิ ชาวอีสานที่มีความเชื่อเกี่ยวกับผีฟ้า ชาวเขมรที่มีความเชื่อในการเรื่องของการสืบเชื้อสายของ มะมวด ทางภาคใต้ก็จะมีการนับถือครูมโนรา วันนี้ เราก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการรับขันทรง การรับกระถางธูปมาเล่าสู่ทุกท่านได้ฟังกัน เมื่อผู้ถูกเลือกพยายาม หนีความจริงไม่ยอมรับขันครู เพื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นร่างทรงองค์เทพ หรือคนทรงเจ้านำมาซึ่งความเจ็บปวดและวุ่นวายจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ต้อมชายหนุ่มหน้าตาดีร่างกายเป็นชาย แต่มีบุคลิกที่ดูอรชรอ่อนแอนในตอนนั้นอยู่ในช่วงวัยม.5 จะขึ้นม.6 ได้ไปเที่ยวงานประจำปีของทางจังหวัดที่จัดขึ้น ด้วยเห็นว่ามีอยู่ตรงจุดหนึ่งที่มีคนยืนมุงยืนออกันเยอะมาก ต้อมจึงได้ลองเดินผ่านไปดู แต่ด้วยจำนวนคนที่เยอะมากจึงทำให้เขามองไม่เห็นอะไรเลย ไม่คิดจะยืนรอหรือไม่คิดจะเบียดฝูงชนเข้าไป แต่ในขณะที่ต้อมกำลังเดินไปทางอื่น เพื่อเที่ยวชมงาน กลับมีเสียงเรียกพร้อมกับผู้คนแหวกทางเดินทำให้ต้อมต้องเจอผู้คนที่กลางฝูงชน คนผู้นั้นคือ ร่างทรงเจ้าพ่อหลักเมือง ท่านได้เรียกต้อมเข้าไปหา และเอ่ยกับต้อมว่า เมื่อเจ้าอายุครบ 18 ปี เจ้าจะต้องรับขันครู ตอนนั้นต้อมก็ไม่ได้คิดอะไรก็เฉยๆ เพราะไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่เพื่อนๆที่ไปด้วยกันต่างก็เชื่อ เพราะในงานคนตั้งมากมายที่ล้อมรอบท่านไว้ พวกเขาแทบจะไม่เห็นตัวร่างทรงพ่อหลักเมืองด้วยซ้ำ ทำไมท่านจึงเรียกชื่อของต้อม ทั้งชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลอย่างถูกต้อง เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อสำหรับเพื่อนๆทุกคน วันเวลาผ่านไปจนต้อมอายุได้ 18 ปีเต็ม เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง ต้อมมักจะฝันถึงเรื่องเดิมๆซ้ำๆว่ามีคนจะมาอยู่ด้วย แต่ทุกครั้งต้อมก็ได้ปฏิเสธไป นอกจากนี้ต้อมก็เริ่มเห็นและสัมผัสเรื่องเหนือธรรมชาติ วิญญาณ ผี และเหตุการณ์ล่วงหน้า โดยที่ตัวของเขาไม่ได้พยายามหรือนั่งสมาธิอะไรเลย เขา นึกถึงคำพูดของร่างทรงเจ้าพ่อหลักเมืองที่ทั้งในปีก่อนได้ว่า เมื่ออายุครบ 18 จะต้องรับขันทรง แต่ในเวลานั้นต้อมไม่ต้องการที่จะเป็น ร่างทรง เขาอยากเป็นคนธรรมดา จึงไม่ยอมรับขันบูชาแต่อย่างใด ถึงแม้ในเวลานั้นจะมีคนทักท้วงต้อมอยู่หลายคนก็ตาม ในช่วงเวลานั้นต้อมเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเป็นว่าเล่น แต่เขาก็ยังไม่ยอมรับ พ่อแม่ของต้อมขอร้องยังไงต้อมก็ไม่ยอม ในที่สุดต้อมจึงหนีเข้ากรุงเทพมหานคร เพราะคิดว่าหนีมาไกลแบบนี้ทุกอย่างก็คงจะจบ แต่ไม่ใช่เลย เหตุการณ์ยิ่งร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ต้อมต้องอยู่ระหว่างความเป็นความตายหลายต่อหลายครั้ง จนครั้งสุดท้ายที่ต้อมตัดสินใจกลับบ้านมารับขันทรง เพราะต้อมเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ และก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้น ภาพที่ต้อมเห็นคือ คนเดิมที่ต้อมเจอมาตลอด อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้อาการต้อมสาหัส และไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น กระทั่งพ่อแม่ของต้อมทำเรื่องย้ายต้อมจากโรงพยาบาลกรุงเทพมาอยู่โรงพยาบาลในจังหวัดบ้านเกิด และต้อม ต้องยอมทำการรับขันทรง ไม่ถึง 3 วัน อาการของต้อมที่ไม่น่าจะรอดก็หายเป็นปกติ ต้อมจึงเริ่มเชื่อในเรื่องนี้มากขึ้น หลังจากการทำรับขันครู ต้อมก็ไหว้ครูบูชาและเป็นคนทรงมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน ชีวิตการเป็นคนทรงว่าจะยากลำบากก็ได้ จะว่าไม่มีอะไรผิดปกติก็ไม่เชิง แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือการรักษาศีล รักษากฎระเบียบ ไม่ลืมการเซ่นไหว้บูชาองค์เทพของตน ต้อมจะพูดกับคนที่มีชะตากรรมเช่นเดียวกับเขาเสมอว่า เมื่อถูกเลือกแล้ว ต่อให้หนีไปสุดหล้าฟ้าเขียว สุดท้ายก็หนีไม่พ้น ถ้าไม่พร้อมที่จะเป็นร่างทรงเจ้า ก็แค่รับขันบูชา แต่ไม่รับทรงก็ได้เช่นกัน เรื่องพวกนี้ขึ้นอยู่กับเวรกรรมโชคชะตา เมื่อมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อ ก็ไม่ควรที่จะลบหลู่หรือดูแคลนผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาเช่นกัน แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าการรับขันเป็นร่างทรงเป็นเรื่องจริง นั่นก็เป็นเรื่องของความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง Roung264 channel ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ และขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมมาตลอดสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ